พาเพื่อนมาดูทุเรียนติดลูกปีแรก ต้นนี้4 ปีครับ ดู ติด3ลูก เหลือ3ลูก ไว้3ลูกดูห้อย ลูกนี้ก็ประมาณ2โล 2โล กิโลหนึ่ง เป็น5โลละดู5โลติดปีแรก ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ติดครับ มันอยากติด ก็ ดอกก็กำลังออกอีก อยากติดก็ให้ติดครับผม เพราะว่าการรอคอยในการปลูกทุเรียนเรานี่มันยาวนานมาก ไม่รู้ว่าบางทีปลูกมาแล้ว ดูแลไม่ดีก็อาจจะ ยืนต้นตายได้ครับ แต่ดูสภาพแล้วก็ ยังคง ไปได้ต่อ แบบกระแด้งกระแด้ง ต้นกระแด้ง แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ก็จะมี เชื้อราลงละ กับเพี้ย ก็จะได้ พ่นยาแล้วครับนี่ ชุดนี้พ่นยาผมก็จะใช้ แคลเซียมโบรอน อะมิโน แล้วก็แมกนีเซียมครับผม อาจจะมี พวกแร่ธาตุ ต่างๆกระตุ้น เพราะ ตาดอก ตีนหนูก็กำลังออกมาอีก มันเป็นรุ่นหลังสุด ก็ดูต้นแล้วถามว่าจะเอาต่อไหม รุ่นดอกต่อไป ก็ถ้ามันออกมาให้ก็เอาครับผม เพราะการรอคอยเรามันนาน เราจะมัวแต่ พยุงต้นไว้เด็ดดอกทิ้ง เด็ดดอกทิ้งก็พอดี เกิดมัน ตายขึ้นมาก็จะไม่ได้ ดูผลงาน พูดถึงการแก้ก็ไม่ยาก ถ้ามันตายจริงๆก็ ปลูกใหม่ครับผม แค่นั้นวิธีแก้ผม จะไปฉีดยาเข้าต้น เล็กๆขนาดนี้ผมไม่ฉีดละ ลงทุนเยอะ นอกจากเป็นต้นที่เขารักษากันประมาณ 30-40 ปีเนี่ย อันนั้นเขาจะรักษากันอยู่ แต่ก็ดูแล้วบางทีก็ แค่พยุงครับผม อันนี้ก็จะเริ่ม ยังไม่แก่ อีกเดือนหนึ่ง อันนี้อีก2เดือน ก็มีเพี้ยมาปนละ ก็ไม่เป็นไร เกิด พาเพื่อนได้ ดู นี่ 2 ปี ปลูกแซมมีอยู่ ต้นนั้นก็ตายแล้ว ก็เตรียมปลูกใหม่ ต้นนั้นผมพยุงช่วย ไว้2 ทีแล้วนะ เชื้อราลาดโคน พ่นใบเอาไม่อยู่ สงสัยจะเป็นกระบบราก ระบบรากก็แก้ไม่หายแล้วครับ มีอย่างเดียวขุดปลูกใหม่แล้วก็ ปรับดินตรงนั้น ให้ดี โดยที่จะใช้ แมคโครเล็กขุดขึ้นมาคลุกดินตากดินแล้วก็ปรุงดินด้วยปูนขาวแล้วก็ฟูรดาน แล้วก็ ปุ๋ยคอก ก็ ใส่ไว้ คลุกไว้ ก็ต้นเดินก็มีต้นไม่เดินก็มีครับ ก็ให้เพื่อนได้ดูกัน สำหรับคน ทำทุเรียน นี่ก็มาละ ไอ้ที่ว่าเขาบอกว่า ยอดแห้งยอดก้านธูปเนี่ย ผมคิดในใจว่าผมว่ามัน ไม่เป็นโรคครับผมว่ามันเป็นเพี้ย มันดูดน้ำเลี้ยง เนี่ย เพี้ยมันดูดน้ำเลี้ยงก็วิธีแก้ก็ยา ฆ่าเพี้ย พ่น อย่าให้ขาดอย่างน้อยก็ต้องเดือนหนึ่งต้องมีอ่ะอย่างน้อยต้องมีเดือนหนึ่งต้องมี อันนี้ก็เว้นไปละ เป็นเดือนแล้วผมไม่ได้พ่น ดูลูกนี้ก็ถึงจะ เริ่มได้ละแต่อีกนานอยู่ นี่ รอยตามมันแยะละนี่ ถ้าไม่เคาะดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ สำหรับ มือใหม่อย่างผมนะ ก็ ลูกนี้ก็ประมาณกลางเดือน ดูหนามละ ประมาณกลางเดือน ประมาณกลางเดือน ตัวนี้ติด3 ลูก ตัวนี้5 ปี ก็ตัดแต่งกิ่งไว้เรียบร้อยละ โล ส่วนกิ่งนี้ก็มีตายละไม่ใช่ว่า ตายก็ ทำได้แค่ พ่นยาเชื้อรา ฆ่าแมลงครับผมกับกันไว้ ส่วนโคนนี่ก็จะใส่ ปุ๋ยคอกกันไว้แล้วนี่ผมพาเพื่อนมาดูนี่ผมใส่ การปวก ไว้เลยนี่ จีแต่ชื่อเก่ามันเป็นฟูรดาน ต้นละ2 กรัมใส่ไว้ละ การปวกการมดการเพี้ยขึ้นต้นเจาะต้น ด้านล่างผมคุมไว้แล้วส่วนด้านบนก็เหลือแต่พ่น ครับผม ก็มาอีกแล้วนี่ดอกหลุดมาหลังรุ่นหลัง ก็ไม่เป็นไรเราก็จะดอกรุ่นนี้ก็จะเป็นพวกแคลเซียมโบรอนบำรุง อะมิโน แล้วก็ เชื้อรากันไว้ กับฆ่าแมลงก็พอ กำลัง ปิดออกมาให้เห็น เพราะว่ามันจะเป็นรุ่นหลงมา อันนี้เป็นรุ่นติดไปแล้วรุ่นแรกรุ่นหลังก็จะมาอีก กัน ก็พอได้แก้มือครับผม กดโตขนาดนี้ก็เพื่อนๆทุกคนก็คงคิด อยู่ว่ามัน ไม่ใช่เรื่องเล็กๆกว่าเราจะ ได้ให้ผลผลิตเนาะ ก็ต้นก็จะไม่สวยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันหลังจากเริ่มฟื้นทุกอย่าง ฟื้นระบบ ฟื้นการวางระบบน้ำใหม่ ฟื้นทุกอย่าง ก็ นี่ก็ อีกประมาณ เอาแบบ แก่จัดเลยนะ เกือบเดือนนะครับ ครึ่งเดือนไปเลย ก็ ให้เพื่อนได้ดู แนวทาง ปลูกทุเรียนมือใหม่อย่างผม เห็นลูกแค่นี้ผมก็ ดีใจละต้นไหนอยู่ก็เอาต้นไหนไม่อยู่ก็ ปลูกใหม่ครับผม ปลูกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย ให้มันมีความสุข ในสวนอาจจะเป็นหนี้มั่งก็ส่งหนี้มั่ง เพราะว่าเรากำหนดราคาไม่ได้เนาะ ถ้าเรากำหนดราคาอย่างแบบว่า ผมจะขายราคานี้นะ มันก็รวยไปหมดประเทศละ คนกินก็คงไม่กล้ากินแล้วครับ ถ้าชาวสวนกำหนดราคาเองคนกินไม่มีโอกาสได้กินหรอกครับ มีแต่ส่งออกอย่างเดียว แต่ชุดนี้ รู้สึกว่า ผู้บริโภคจะเป็นคนกำหนดราคาเอง หมายความว่า ร้านนี้แพงผมไม่กิน ผมก็จะไปดูร้านที่มันถูกกว่านี้ ไม่ใช่ว่าแบบเมื่อก่อนจองกันข้ามสวนเลยลูกนี้ออกมาจองลูกนี้ออกมาจองจองข้ามปีเลยเมื่อก่อน แต่ไม่ใช่ของผมนะครับของเจ้าอื่น ออกใหม่ๆเนี่ยทุเรียนปากช่องเนี่ย ใครออกสวนแรกเนี่ยโหจองกันข้ามปีเลย ราคานี่ ยืนพื้นอย่างต่ำสุดเลย180ยืนพื้นนะปากช่อง แต่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องจองแล้วครับไปตรงไหนข้างทางนี่ เยอะแยะ50 60 70เอา จากใครขายร้อย ใครขายร้อยขึ้นขายไม่ได้ครับ ร้อยขึ้นนี่ ก็จะมีอยู่สวนใหม่ลูกใหญ่ๆร้อยขึ้น130เอาเต็มที่ ทุเรียนใหม่130แต่ก็อืด พูดถึงจะอืดหมายความว่า ขายได้น้อย แต่ถ้าราคาลดลง มันก็จะได้ เยอะเพราะคนผู้บริโภคเขาก็สามารถกินได้เนาะปีนี้ทุกคน คงจะได้กินทุเรียนกันอิ่มหนำสำราญครับผมราคา พอกินได้อยู่ เนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมสำหรับคนทำทุเรียน